นี่เป็นแผ่นเช็ดอเนกประสงค์ค่ะ สามารถใช้ได้แบบแห้งแล้วก็แบบเปียก นี่เดี๋ยวให้ดูตัวอย่าง
อันนี้พี่จะใช้พกไว้ในกระเป๋าตลอดเวลา แล้วก็ได้ซองนี้ด้วย ต้องซื้อกี่อันถึงจะได้ซองนี้
ค่ะ 4ค่ะ ซื้อ
4ห่อจะได้ซองนี้พี่จะพกอันนี้ไว้ในกระเป๋า
<laughs> ค่ะ
คือมันเบา ถ้าเราพกทิชชู่เปียกค่ะ เวลาสะพายกระเป๋าไปมันก็หนักถูกไหมคะ เราก็พกอันนี้ไว้ แต่ถ้าสมมติว่าฉันอยากจะเปียกเราก็เทน้ำดื่มใส่ลงไปแล้วเราก็เช็ด เพราะว่ามันเป็นวัสดุเดียวกันค่ะ
อันนี้
กับอีกอันนึงที่มีปัญหาคือเวลาใช้ทิชชู่แล้วอยู่ในรถอะค่ะ ดึงขึ้นมาฝุ่นมันจะฟุ้ง แล้วเราเป็นภูมิแพ้มันก็จะจาม แต่ตัวเนี้ยจะไม่มีนะคะแล้วก็หนาด้วยเช็ดได้หลายอย่างค่ะอเนกประสงค์
ค่ะ คุ้มมากๆเลย
ถ้าเราซื้ออันเดียว
ค่ะก็
จะ 58 บาท
ใช่ค่ะ โปรโมชั่น 4 ชิ้นนะคะ ก็สามารถ
232 บาทจะได้ตัวนี้ไปด้วย
เลือกได้ด้วยนะคะว่าจะรับเป็นสีฟ้าหรือว่าสีชมพูค่ะก็แจ้งแอดมินมาได้เลย
ค่ะ น่ารักมากเลย
ค่ะ